ครับก็เป็นการเปิดให้มีการขอทุนประจำปีของกองทุนนะครับซึ่งของเราก็จะมีกรอบนะครับว่าจะต้องเป็นการทำสื่อนะครับสำหรับเด็กสำหรับผู้สูงอายุสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มด้อยโอกาสและเนื้อหาก็ต้องเป็นเนื้อหาที่จะส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเป็นเรื่องราวสร้างสรรค์น,นะครับการสร้างแรงบันดาลใจนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งทีนี้พี่สวยซึ่ง เขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คิดพลัดว่าเรื่องของหม่องทองดีเนี่ยมีความน่าสนใจก็อยากจะถ่ายทอดนะครับเพราะมันมีมิติมากมายหลายอย่างทั้งในเรื่องของอความพยายามการต่อสู้ความร่วมไม้ร่วมมือของผู้คนหลายภาคส่วนเรื่องของอโอกาสของคนที่อยู่ชายขอบ แล้จริงๆก็รวมไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับมีหลากหลายแง่มุมเลยก็ก็เลยได้รับทุนนะครับไปผลิตรเรื่องนี้ก็กถือว่าวัตถุประสงค์ตั้งแต่ตั้งต้นก็ถือว่าประสบความสําเร็จนะครับที่สนจจุดที่อยากจะยิบอเรื่องนีม้มาทำเพราความจริงมันเป็นแต่งเล็กๆไงฮะสำหรับหมาย็ว่าเราเราเห็นคนที่ได้โอกาสเขาไม่มี เวทีสาหรับเขาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆแต่ผมรู้สึกว่ามัน,ม,นมีความซับซ้อนที่เหมือนกับว่าเราอยากช่วยพวกเขาเพอได้ได้ถามวอดแรงจูงใจความฝันก็อยากเป็นแค่คนไทยซึ่งอย่างที่ในขั้นตอ้นอยือพวกเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเราไม่รู้สึกว่ามันยากแต่สําหรับเด็กที่ได้โอกาสเนี่ยกลายเป็นคนไทยเนี่ยมันยากมากบางครั้งอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถเป็นไปได้แล้วก็คุณหมอ้าสร้างวิลเลอร์ด้วยการที่ กระดาษเล็กๆที่ไม่มีมูลาค่าเลยไม่มีราคาแต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นชีวิตเขาได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อไปการทำเรื่องจากเบทออฟนี่มันเป็นหนัมันมีความยากง่ายอไอ้ยากมากเพราะว่า,วามัน,มนด้วยเรื่องนี้มันมีความสลับซับซ้อนนะฮะแล้วก็เกี่ยวเนื่องก,กับหลายหน่วยงานซึ่งบางทีพวกเราคนคนไทยทั่วไปจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมัน,มนทำไมมันมันมันมีความยากไหมอะไรอย่างนี้นะครับความ สิ่งหนึ่งที่ที่ถามว่าซับซ้อนยังไงก็หมายความว่ามันมีอัลไซส์สตอรี่ Story ที่เป็นเป็นเรื่องของการแข่งกีฬาซึ่งกีฬานี้เราก็ไม่เคยมีใครรู้จักเลยว่ามันแข่งยังไงกฎกฎกติกาเป็นยังไงส่วนที่2ก็คืออินไซ e ์สตอรี่เป็นเรื่องของการที่ต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในการเป็นเป็นป,นปนระชาชนคนไทยนะ ก็อันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าเราต้องบาลานซ์มันให้มันดีแล้วก็ด้วยเนื่องจากกองทุนที่เราได้มาเนี่ยมันอยู่ในหัวข้อส t r ATEGY ที่เป็นเด็กติดเกมออนไลน์เราก็เลยต้องเหมือนกับบาลานซ์สาส่วนเนี่ยให้มาสมดุลกันนะครับคกรับการที่พี่โนอื่นเขาเลืองเรามันเล่าอย่างไรครัู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ว่าเรื่องเรื่องของผมเนี่ยได้นํามาเป็นภาพยนตร์นะครับก็จะเรื่องของผมก็จะได้นําไปสร้างแรงกนลังใจให้กับน้องๆหรือว่าหลายๆคนที่หมดกําลังใจหรือว่ากําลังท้ออยู่นะครับก็ย้อนกลับไปตอนตอนเด็กเราต้องตอสู้ไมยังไรมาก่อเราจะได้มาเปิดประชก็คือย้อนกลับไปตอนเด็กนะครับก็คือ ผมก็เริ่มด้วยการแข่งเครื่องบินมาตลอดนะครับก็คือสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับพยายามไม่ไม่ไปแบบทําสิ่งที่ไม่ดีนะครับตอนที่พี่สวยติดต่อมาเขอยากเอเรื่องของเราเไปทําระเด็นแบบว่าเรายัางไงบ้างแบบหรือได้มีขวดมาท่วงในตอนที่ใครทํำยังไงก็ต้อตอนแรกที่พี่สวยเขา โทรมาบอกว่าสนใจอยากจะนําเรื่องของผมไปทําภาพยนตร์ครผมก็รู้สึกว่าเออตอนแรกก็เอกใจว่าเรื่องของเราเนี้ยจะไปเป็นภาพยนตร์ในหลอย่งี้ครับก็พอได้เข้ามาคุยกับพี่เขาแล้วก็พอเขียนหมดภาพยนตร์ก็พอมันเห็นเขาโฮมขึ้นมาก็เออมันดูน่าสนใจดีนะครับก็ในส่วนที่ไปในในการถ่ายทำก็เข้าไปดูน้องโปกกี้เรื่องการ โยนเครื่องบินไงครับคือพี่สวยเขาก็อยากให้แบบเป็นแบบเหมือนส,สมจริงก็ไปเทรนน้องเขาแบบให้โยนให้เหมือนในเกิดนี้ครับแ,แล้วก็เรื่องการพับเครื่องบินใช่คิดว่าเรื่องเราเราควรจะทำให้คนดูได้อะไรกันบงเออผมคิดว่าเรื่องของผมน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขา้าขามาดูได้ครับเพราะว่าเออมันแค่เครื่องบินกระดาษใบเดียวจะพลิกชีวิต คนคนหนึ่งมาได้ขนาดนี้นะครับถามต้องโบกี้ครับเป็นยังไงบ้างต้องมาถ่ายทอดแป็นที่บอกหนือนโบกี้เลยก็รู้สึกกดดันมากค่ะเพราะว่าแบบก็รู้สึกกดดันมากค่ะเพราะไม่รู้ว่าจะรับบทที่หบอกได้สมจริงเหมือนจริงหรือเปล่าก็เหมือนที่มอกบอกนะว่ามิส่วนส่วนเขาอยากให้สมจริงอยากให้เหมือนจริงยาก ยากมากสเพอเปนภพพาป็ปเล่นแรกอะไรยากที่สุดตอนเล่นหรือว่าตอนโยนค่ตอนทั้งควค่ะพอตอนเราเียนโยก็เวลาโยนึนนี้ก็ค่อยกระโดดไต้องฝึกงานไหมครัส่มาณองสามชั่วโมง่ะถามที่แม่บ้างค่ะที่แม่เดินหน้าตรงไหนเราี๋ยังม่ยน สนุกครับครูวิลาก็เป็นกลละครที่ที่สอยสร้างขึ้นมาในการรวมเป็นการวการวมระหว่างครูวิทยาศาสตร์กับครูศลาเข้าด้วยการเรีรูวิลาสนุกครับได้ทํางานกับน้องได้ทำงานกับโบ๊ที่ได้หม,มืนนกับตนเต้นตื่นเตมอคิามบกาได้เห็นใช่หก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คนดูได้เห็นถึงถึงถึงไ,ได้ยิน,นครับก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทําให้เห็นให้คนดูเห็นถึง ความฝันของเด็กคนคนหนึ่งที่ที่เขาพยายามต่อสู้แล้วก็พยายามทาความฝันให้เป็นจริงซึ่งความฝันของเขาตอนแรกมันก็เล็กๆมากก็เป็นแค่มาจากแค่กระดาษแผ่นเดียวจนเขาสามารถเป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันแล้วก็กลับมาสร้างชื่อเสียงแล้วก็ต่อสู้เพื่อเอาสัญชาติตัวเองก็คนดูน่าจะได้ตรงนี้ได้เห็นถึง,ถงเบื้องหลังว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยวิธีการเป็นอยู่เขาว่าเขาจะมาถึงตรงนี้เป็นยังไง รวมๆว่ารวง,ง,งมาตกลางตอนที่เล่นสนุกมากๆเลยค่ะได้รวมงานกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็ผู้ช่ถ่ายยากง่ายยังไงบ้างคะเรื่องนี้ก็ยากตรงที่ถ่ายทำมีอุปสรรคเข้ามาหลายอย่างแต่ว่าก็ออกมาเป็นภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกันในวันนี้สุดท้ายพยายามที่จยช่วยฝาก ถคดูนะครับก็นเป็นหนังเอถือว่าเป็นหนังเล็กๆนะครับก็เหมือนกับว่าเราได้ดูมีโอกาสดูหนังไทยสไตล์อื่นเยอะแล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เหมือนกับว่าเราคิดว่าจุดมุ่งหมายจริงๆเราเราอยากจะให้พื้นที่กับคนที่ไม่มีโอกาสจริงๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมาเหมือนกับว่าเปกราตืใจให้กับเด็กๆที่ได้โอกาสครับแล้วจริงๆพวกเราก็ขอขอบคุณนะครับแทนเอ่อ คุณครูอาจารย์นักกฎหมายแล้วก็พี่พิสอมนลชนที่แล้วก็ประชาชนคนไทยที่เหมือนกับว่าได้ได้ร่วมกันแล้วก็ทําให้ความฝันพวกเขาเป็นจริงสุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณทางกองทุนสื่อด้วยนะครับที่ให้โอกาสสร้างหนังเรื่องนี้แล้วก็ขอ,ขอขอบคุณน้องที่ได้โอกาสที่อยู่ตามชายของประเทศไทยขอให้เขามีความฝันและสู้ต่อไปเพิ่มเติมนะครับว่าก็โอกาสก็กําลังเปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดให้ทุนนะครับสร้างภาพยนตร์ด้วยนะครับในปี2566เนี่ยเป็นทุนปี67นะครับซึ่งกำลังเปิดน,นะครับตั้งแต่วันที่1นะครับตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เปิดให้ยื่นข้อเสนอโครงการเนี่ยไปหนึ่งเดือนเต็มนะครับไปสิ้นสุดวันที่31ตุลาคมนะครับในเวลา4โมงครึ่งนะครับระบบก็จะปิดอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเ,เราอยากให้ เรื่องของอาทมดูฟลายเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับเป็นแรงบันดาลใจสําหรับผู้ผลิตสื่อด้วยว่าถ้าสนใจที่จะทําสื่อนะครับจากจุดเล็กๆจากจุดเริ่มต้นนะครับแม้มันจะเป็นงานที่ยากลําบากนะครับแล้วก็งบประมาณจะไม่มากมายนักแต่กองทุนก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับช่วยแก้ไขปัญหาช่วยผลักดันช่วยคิดนะครับแล้วก็ให้มั่นใจว่าถ้าเราตั้งใจทํางานร่วมกันเนี่ยก็ผลงานก็จะออกมาดี นะครับข้อดีของทุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อทํางานเสร็จแล้วเนี่ยทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับก็เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างก,กองทุนกับผู้รับทุนนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นจุดตั้งต้นว่าถ้าเราทํางานแล้วสําเร็จนะครับก็สําเร็จไปด้วยกันนะครับจากเชิญชวนคนที่ทํางานผลิตทุกท่านนะครับส่วนทุกทั่วๆไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะทําให้เรา ได้ความรู้สึกดีๆจริงๆนะครับอยากเชิญชวนให้มารับชมกันทั่วประเทศครับขอบคุณครับ